สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงพามาดูแปลงนาที่หมู่สี่ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี นาแปลงนี้นะครับใส่จัดมินเบอร์ยี่สิบ เตรียมดินโดยการหมักสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วก็หญ้าวัชพืชนะครับ หมักไว้สิบวันนะครับนี่เตรียมดิน สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะครับคือผลดีนะครับช่วยปรับปรุงบำรุงดิน เพิ่มไนโตรเจนในดินนะครับเวลาหว่านข้าวลงไปนะครับข้าวจะขึ้นมาเขียวงามสม่ำเสมอนะครับเวลาเขาออกรวงนะครับ เขาก็จะออกรวงสวยงามรวงใหญ่รวงยาวนะครับ นี่รวงใหญ่รวงยาวเลยแล้วก็ฉีกพ่นด้วย ฮอร์โมนนะครับ เป็นระยะระยะมา บำรุงทั้งทางดินและทางใบนะครับ ทางดินใช้อินทรีย์เคมีบวกแร่ธาตุ อาหารรองอาหารเสริมนะครับ พืชก็มีอาหารกินที่ครบนะครับเวลาออกรวงสะสมอาหารมาเวลาออกรวงรวงก็สวยใบธงใส ค่าเวลาออกรวงนะครับถ้าใบธงไม่มีปัญหานะครับเขาออกรวงมาเขาก็จะไม่มีการเป็นเมล็ดดำเมล็ดด่างนะครับ คือใบธงเขาสะสมสามารถ ปรุงอาหารได้ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการออกรวงนะครับเขาก็จะออกรวงมาสวยงามเลย นี่นะครับพี่น้องที่ทำจัดมินเบอร์ยี่สิบนะครับนี่ข้าวอายุเจ็ดสิบเอ็ดวันนะครับจัดมินเบอร์ยี่สิบออกใกล้หมดแล้ว นี่ครับออกรวงสวยเลยยามเช้าๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ อีกสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับให้ฉีกพ่นฮอร์โมนทางใบนะครับ เพื่อเหมือนกับฉีกรับรวงครับฉีกรับรวง รอบสุดท้ายเราก็ ใส่กันให้ครบเลยทั้งเชื้อราป้องกันไว้เลย ป้องกันไว้ดีผักแก้นะครับตรงนี้ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาข้าวตอนนี้เราต้องดูแลให้ดีนะครับถ้าเป็นอะไรขึ้นมาคือ มีผลกับผลผลิตเราทั้งนั้นนะครับผลผลิตเราจะด้อยลงนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะครับข้าวจัดมินเบอร์ยี่สิบนะครับนี่ออกอย่างนี้นะครับรับรอง ผลผลิตดีแน่นอนนะครับ อันนี้คือตัวใต้ใบนะครับคอสั้นหางกระรอกเลยอันนี้ตัวที่ให้ผลผลิตสูงสุดนะครับในตระกูลจัดมินทั้งหมด นี่นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับการดูแลบำรุงดินก่อน ทำเทือกหว่านนะครับเป็น หัวใจของการทำนาเลยนะครับถ้าเราเตรียมดินดี ดูแลดีๆนะครับทำเทือกให้ดีนะครับผลผลิตที่ออกมาเหลือหว่านเมล็ดข้าวลงไปเนี่ย ข้าวขึ้นมาก็จะเขียวงามสม่ำเสมอแล้วข้าวเวลาออกรวงดูแลรักษาก็ดูแลง่ายนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เปลี่ยนระบบการทำนากันสักนิดนึงนะครับ เพื่อผลผลิตออกมาจะได้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆนะครับ เดี๋ยวลุงตี๋จะนำมาเสนอขอบคุณครับ สวัสดีครับ